เอ๊ะใครน่ะ เหมือนเราเคยรู้จักเลยอะ เดี๋ยวรุจิราจะต้องไปทักทายสักหน่อยเหมือนเคยรู้จักกันเลยถือของพลุงพลังด้วยเผื่อมีอะไรจะให้รุจิราช่วยเหลือเดี๋ยวรุจิราจะต้องลงไปทักทายเขาก่อนอืมเหมือนหน้าคุ้นๆเลยอะ ไปกับรุจิรานะคะเพื่อนๆขาเดี๋ยวเราไปจะไป ถามเขาดูว่าเขามีอะไรให้เราช่วยเหลือไหม ใครนะ ใครเหรอน่ะหน้าคุ้นๆจังใช่คุณปูเป้ไหมคะ คุณปูเป้ ใช่ไหมน่ะ ถืออะไรอ่ะ ถือของพลุงพลังเลย อ้าคุณปูเป้เหรอ ใช่ไหมคะ อ้าว ใช่ฮะใช่ใช่ใช่นี่ปัวปูเป้เองนะคะ อ๋อ พอดีปูเป้น่ะคุณรุจิราพอดีปูเป้อาจจะไป ทำงานที่กรุงเทพ ที่บ้านก็ไร่นาไร่นาเขาก็ทำเสร็จแล้วเนาะก็ไม่มีงานทำก็เลยจะไปหารับจ้างทำงานที่กรุงเทพ อ๋อมีอะไรให้รุจิราช่วยเหลือไหมคะคุณปูเป้ อ๋อได้ค่ะอ๋อจะไปหาทำงานเหรอ จ้าจ้าเดี๋ยวมาขึ้น มาขึ้นรถกับรุจิรานะเดี๋ยวรุจิราจะพาไปส่งที่จุดหมายปลายทางนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ คุณรุจิราจ๋า ขอบพระคุณมากเลยนะคะน้ำใจงามจังเลยเดี๋ยวปูเป้ขึ้นรถโดยสารไปดีกว่านะคะเพราะว่าระยะทางมันไกลนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ปูเป้เกรงใจเพราะว่าปูเป้จะไปกรุงเทพอ่ะ ปูเป้ก็รอดูรถว่ารถมาปุ๊บปูเป้จะขึ้นรถไปเพราะมันต้องกรุงเทพนะคะ เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยวรุจิราจะไปส่งเองค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะ คุณรุจิราฮะปูเป้ขอบพระคุณมากนะคะที่จะมีที่คุณรุจิรามีน้ำใจจะไปส่งปูเป้ที่กรุงเทพอะระยะทางก็ไกลแต่คุณรุจิรามีน้ำใจปูเป้ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะปูเป้ก็เป็นคนบ้านนอกคอกนานี่แหละจ้าก็ทำไร่ทำนาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาเสร็จแล้วตอนนี้ไม่มีงานทำก็รอเก็บเกี่ยวถึงจะมาอีกทีนึงตอนนี้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คือปูเป้ก็จะไป รับจ้างทำงานที่กรุงเทพเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะฮะขอบพระคุณคุณรุจิราล่วงหน้าเลยนะฮะ นะเดี๋ยวปูเป้ขึ้นรถก่อนนะ คุณปูเป้ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวรุจิราจะไปส่งเองนะคะ เพราะว่ารุจิราก็จะไปทำงานส่งเจ้านายเช่นกัน สบายใจได้นะ เนี่ยถือว่าคุณปูเป้อะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะว่างๆก็ไปหาทำงาน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เดี๋ยวรุจิราไปส่งเองนะ เราถือว่าเรารู้จักกันแล้ว เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ รักๆด้วย เดินทางปลอดภัยขยันทำงานนะ รุจิราก็จะเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านทั่วโลกแล้วกับคุณปูเป้ด้วยนะคะ